ข้อนี้ก็เป็นการเลือกใช้คำที่เหมาะสมนะครับ เขาบอกว่าการอุทิศดวงตาให้จุดๆๆเพื่อนมนุษย์ขออนุญาตตัดทีละนิดนะ เอาแค่นี้ก่อนนะ การอุทิศดวงตาให้จุดๆๆเพื่อนมนุษย์ ตรงนี้ keyword สำคัญคืออะไรครับเพื่อน เพื่อนแสดงว่าไงครับ เท่ากันถูกไหม ก็คือการให้กับเพื่อนเนี่ยเราจะการให้กับเพื่อนก็คือให้คนที่เท่ากัน โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราให้คนที่เสมอกัน หรือน้อยกว่าต้องใช้คำว่าอะไรครับ แก่ถูกไหมเท่ากันหรือน้อยกว่านะ เท่ากันหรือน้อยกว่า คือแก่ถ้ามากกว่าคือแด่ถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วนี่คือคำว่าแก่กับแด่เพื่อน เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเป็นการอุทิศดวงตาให้ แก่เพื่อนมนุษย์เรามาดูนะครับ มีข้อไหนเป็นแก่บ้าง ก็คือข้อ 1 กับข้อ2ตัดข้อ 3 กับข้อ 4 ไปเลยนะครับ ก็คือเน้นนะ แก่ ก็คือเสมอกัน หรือ น้อยกว่า แต่ถ้าแด่คืออาวุโสกว่า เช่นเราอวยพรแด่พ่อแม่อวยพรแด่ท่านผู้อำนวยการเป็นต้นนะ เพราะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนมนุษย์ keyword คือเพื่อนดังนั้นก็ต้องเป็นแก่นะครับ เพราะนั้น การอุทิศดวงตาให้แก่เพื่อนมนุษย์ จุดจุดจุดตาบอด จุดจุดจุดตาบอดตัดไว้ก่อนนะ มีคำว่าคนกับคำว่าผู้ เพราะนั้นก็คืออะไรการอุทิศดวงตาให้แก่เพื่อนมนุษย์ คนตาบอด กับผู้ตาบอดอันไหนเหมาะสมกว่าครับ ก็ต้องตอบผู้ตาบอดถูกไหม ผู้ตาบอดถึงเหมาะสมกว่านะ เพราะนั้นตอบผู้นะ เพราะนั้นตัดออกไปเลยนะ อันนี้ก็เลยทำให้ข้อ 1 ตัดออกไป ประโยคที่บางนั้นเนี่ยถ้าเกิดประโยคยาวๆเนี่ยเราลองค่อยๆดูสัก 2-3 ส่วน แล้วค่อยๆตัด choice ไปแบบนี้เห็นไหมเราจะสามารถทำข้อสอบได้เร็วมากขึ้นโดยที่เห็นไหมข้อ 3 ข้อหลังยังไม่รู้เลย ไม่ต้องกังวลเลยเราค่อยๆตัดสัก 2-3 ข้อแรก แล้วดูตัด choice ออกไปแบบนี้เป็นไงครับ สรุปข้อนี้ตอบ2นะครับ ก็คือการอุทิศดวงตาให้แก่เพื่อนมนุษย์ถูกไหมผู้ตาบอดนะเพื่อให้ดวงตาเพื่อก็คือสำหรับอะไรสักอย่างถูกไหมเพื่อให้ดวงตาเขากลับมามองเห็นได้ อีกถูกไหมนับว่าเป็นการทำคุณประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงเห็นไหมครับ ผมแค่อ่านพี่แค่อ่านแค่2ตัวแรกแค่นั้นแหละเราตอบได้เลยเวลาลดลงไปเยอะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเอาเวลาไปอ่านบทความเรายังมีเวลาทำอีกอย่างอื่นอีกเยอะนะครับผมเทคนิคการสอบเป็นเช่นนี้ครับ